กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผม เราก็ขุดถึงที่หลุมที่ เท่าไหร่ล่ะ 1 1 2 3 4 5เราขุดถึงหลุมที่5แล้วต่อไปก็จะเป็นหลุมที่6นะครับผม ที่กำลังจะขุดในตอนนี้นะครับ ก็เป็นครึ่งทางแล้วนะครับผมหลุมที่6หลุมที่7หลุมที่8นะครับก็เหลืออีก2หลุมก็จะเสร็จแล้วนะครับผมแล้วเราก็ จะกลับไป เปลี่ยนบุ้งกีนะครับแล้วก็จะขุด ลอกเดินสายไฟนะครับลอก คลองเดินสายไฟนะครับ ไม่ใช่ลอกคลองสิเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขุดหลุมเล็กๆนะครับเพื่อให้สายไฟเดินไปได้นะครับก็เหมือนเดิมนั่นแหละที่เราเคยดูกันไปนะครับ ก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับ ไม่รู้จะอธิบายมันยังไงนะครับผมต้องขออภัยด้วย
ใช่ปะ บอกครับ ก็อยู่ ในค่ายแล้วครับ ครับผม ไอออกว่า ครับผม ได้ครับ ก็ออกมาเบิ่งครับเพื่อหลุมไหนบ่ได้ผมได้แจ้ง ไม่เกินชั่วโมงครับ ครับครับคันว่าหลุมใดบ่ได้ก็บอกผมเดี๋ยวผมได้จะได้แต่งให้แก้ให้ครับ ครับผม ครับครับครับ ครับครับผม บ่เกิน30 นาทีที่ว่าสิมา ไอ้กักไอ้ ขุดเสาไฟฟ้านี่มันขุดขอบๆไปแม่นบ่
แม่น พวกข่อยขุดขอบขอบไอ้ขี้ขุดขอบขอบเบิด
ฮะ
ขอบขอบถนนเลยล่ะ
แม่นบ่
แม่น
เท่าใดเลิกเท่าใดแล้วแต่
ฮะ
เอาเลิกประมาณใด
เอากันซ้ำเก่าจ้ะก็ร้อยอันนี้เท่าใดล่ะเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งหรือเมตรสิบ
เมตรหนึ่ง
ฮะ
ซ้ำนี่พุ่นน่ะซ้ำหลุมนี่ขุดเลยน่ะ
เออ
อ๋อคือ อีหลีน่ะซ้ำหลุมที่ว่าเราขุดเลยน่ะ
เออก็เมตรหนึ่งอะเมตรหนึ่งหรือเมตรสิบเนี่ย
คือเลิกบ่วะ ประมาณนั้นเลยบ่
เออ ถ้ามาตรฐานของเพิ่นก็เมตรหนึ่งแหละถ้ามาตรฐานของเพิ่นน่ะ และลอกเดินสายไฟนี่เพิ่นบอกให้ต่อจากตัวเก่าเลยแม่นบ่ ฮะ
เออแม่นผมไปขุดจากนี้ไปผมบ่กล้าขุดเพิ่นย้านถูกสายไฟว่ะ แม่นว่า
ลอกสายไฟน่ะนะ
ฮะ
ลอกสายไฟน่ะนะ
อิหยังนะ
ลอกสายไฟน่ะนะขุดที่สิลอกสายไฟนะเพิ่นได้บอกว่าขุดอันจังได
เออเราโทรถามเพิ่นก่อนนะเพราะว่าผมโทรถามเพิ่นว่า ไอ้เสาจุดสุดท้ายน่ะ ที่ว่าตรงที่ว่าขุดอยู่หลุมแรกน่ะ
เออ
มันมีสายไฟสิเฮ็ดจั่งใดว่าสิขุด
เออ
ตอนนี้ เดี๋ยวคุยกับเพิ่นน่ะ
ดินก็ไม่แข็งมากนะครับ ประมาณนี้พอแล้วล่ะนี่ ได้แล้วล่ะ ดินก็ไม่แข็งมากนะครับ นุ่มกำลังดีเลยนะครับผม ดินทรายนะครับ
ว่าไปเปลี่ยนพื้นที่วะ ถาม
ครับ ความกว้างความลึกของหลุมนะครับผม ประมาณนี้เลย ถ้าเพิ่นก่อนก็ได้แล้วค่อยเปลี่ยนดอกอันบัดเทื่อเพิ่นบอกบัดเทื่อเพิ่นอันบอกให้แก้มันจิบ่ได้ยาก
บอกเปลี่ยนมุกี้ถาเลย
ฮะเพิ่นบอกจังไดก็
เปลี่ยนมุกี้ถารถเพิ่นว่าได้ละมั้งว่า
ถ้าได้ก็ได้บ่ได้ว่าหยังแล้วแต่เพิ่นแหละ แล้วค่อยใจย่างไปเพิ่นรถเลยอย่าให้ค่อยถอยรถมาหา
ถอยอะไรไม่ยางมุกี้มาเนี่ย
ก็สิบ่ได้ไปเริ่มแบบหุ่นคือเราน่ะ
ฮะ
บ่ได้
ว่าอยู่ขุดแต่นี่ไปบ่ได้ครับฮัลโหลครับ ผมขุดหลุมสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ
อ้าวหลุมสุดท้าย
ไอ เสาไอสายไฟนี่ขุดเลิกประมาณไหนครับ เมตร เครื่องหลุมครับ50
อาจจะ60 เซนประมาณนี้ครับ
ครับผม
ตรงกลางหลุมแม่หาการหลุมนะครับ
กลางหลุมนะครับ
แม่กลางหลุมก็หลุมไว้หลุมมันอยู่ในกลางครับ
ครับผมขุดตรงกลางน้ำนะครับ
ครับกลาง เชื่อมจากหลุมหลุมอะไรประมาณ60 เซนประมาณนี้ครับ
60 เซนนะครับ ขุดไล่ตามขอบไปเล่นมาครับ
ครับผม พยายามให้มันโคตรนะครับเอาแบบถึงกลางหลุมตรงกลางหลุมเลยนะทำให้สะดวกทำให้มัน
แต่ว่าไอ้กลางหลุมนี่ขุดตรงๆกันไม่เล่นนะครับตรงกลางนี่ ก็ต้อง
แม่แล้วบอกว่ากลางหลุมถึงกลางหลุมมันประมาณ60 เซนนะครับ
ครับผม
เชื่อมกันของผมอะ
ครับครับครับ
เอาวันนี้ล่ะไปที่วันนี้ล่ะ
บ่ได้บุปลาพุ่น
กลางหลุม กลางหลุมของกลางหลุมบ้าน
ได้บูปลาพุ่นละนี่
โอ้ยแหละ
ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตาม ช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามมันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันตอนลอกของครับ